ผมกับลุงแม็กไปงานประมาณ3 ทุ่มทุกคนคนเริ่มกลับแล้วแต่ว่าก็มีบางส่วนด้วยกันที่กำลังมาในงานครับ ผมยังไม่พอสะดุดตาจับฉลากเอาเงินเบ้ยอย่างคักเลย แล้วก็ภายในงานครับส่วนมากสิมีแต่แนวอยู่แนวกินกันทุกคน เป็นคล้ายๆศูนย์รวมอาหารก็ว่าได้ครับงานเพิ่นก็สิมีปีละครั้งครับ19ฮอด23ครับมาเที่ยวมาชม
ตัวใหญ่อุ้ยไปหมัก หลายอีหลีช่วงนี้แมงแคงเพิ่น แมงแคง ไข่มดแดงเห็ด แล้วก็จีนูนว่าช่วงนี้หลายผักจางเหนียวปลาซิว
สมผักบัวแม่นละง่ำอีหยังนี่
ของธรรมศาสตร์ครับ ของไร่ของนา เหนียวนี่
เอ้ย
โอ้อาหารแม่เราคือไข่ตรงแหละ
วางเท่าไหร่ลูก
ตรงแห้งครับไข่มดแดงเรา
มัดขาดนี่มา20,000
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงแลงๆครับทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อเดินทางมื้อแรกครับ มาที่ตลาดหลัก8เลย เดินทางข้ามมาทางสะหวันนะเขตนะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สะหวันนะเขตเนาะแขวงสะหวันนะเขต ตลาดหลัก8ครับหม่องเก่าหม่องเดิมครับอู่ข้าวอู่น้ำยามมื้อแลง มาคราวหนึ่งก็ได้อันไข่มดแดงกับกระปู ไข่มดแดงนี่เท่าไหร่ล่ะ50,000 50,000ถุงละ50,000มี2ถุงเลยนี่ ก็ประมาณ80 บาทครับ80-90 บาท ก็ถือว่าแพงเลยได้หลายผมกล่องบักใหญ่ครับ แต่ก็บ่ตรงปานใดเนาะ การเดินทางมื้อแรกครับ EP นี่ เดี๋ยวสิพาเก็บบรรยากาศเรื่อยๆครับทุกคนสำหรับการเดินทางมื้อนี้แล้วก็เที่ยวนี้ ว่าสิลงไปทางเหนือบ่ได้ลงไปครับทุกคน ทางบ่ดีฝนตกเขาว่าทางมันมื่นไปยากมายากครับเลยเปลี่ยนแผนมาทางนี้คือเก่าครับทุกคนบ่ได้ขึ้นไปทางเหนือซ้ำเที่ยวนี้ไปได้พาย่างเบิ่งตลาดจักหน่อยครับผม ช่วงนี้หลายอีหลีครับทุกคน ไข่มดแดงเบิ่งโอ้ย20,000เด้นี่แน่นอนนี่แต่ว่าผมซื้อคุ้มกว่า50,000ได้หลายกว่าครับ ประมาณ นี่ล่ะเบิดถาดนี่ล่ะ ในถุงนี่เป็นตลาดค่อนข้างที่จะ
สั่นเป็นห่านว่างาม
ของขายหลายแฮงครับทุกคน
รับแปด
ตั้งเทิงโต๊ะแนวนี้เลย
สะอาดสะอ้านหรูหรา
พู้นน่ะ
แม่ขายหน้าตาดีๆ
พวกผักเป็นมัดแนวนี้เพิ่นก็สิขายประมาณ10,000เนาะครับเนาะถูกเด้10,000ประมาณ
ไปงาน
30บาทครับทุกคน
หอบระบ่สวรรค์พันเพชร
นี่ เครื่องแกงก็มี หอมรวมก็มี
ปีนี้วันไปเถอะ
ตัวนี้10,000ตัวนี้5,000ซ้ำนี่
ยังบ่ได้ไป
5,000ครับ บ่ถึง10 บาทครับทุกคน
เที่ยงมากมาขายเครื่อง
ขายถูก ไส้อั่วหวานครับทุกคนเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นว่า โลละแสนครับขายเป็นโล
ได้
แสนหนึ่งบ่เนี่ยแสนหนึ่ง1 กิโล โลละแสนครับเพิ่นขายเป็นโลบ่ได้ขายเป็นข้อ ประมาณนี้ครับทุกคนบรรยากาศตลาดหลัก8ครับ เป็นตลาดที่ของขายหลายแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดนี่ จากนี้มานี่ครับเป็นตลาดสดเนาะหลักๆก็สิเป็นพวก
โบสเปนเราใส่กับ
ผักเป็นพวกอาหารตามฤดู
ใส่อะไรยังก็ได้
ก็สิได้อัน ไข่มดแดงบ่ ไข่ไก่ ไส้อั่วบ่จักสิเป็นหยังกันครับทุกคน ซื้อไปก่อนลุงแม็กว่า <laughs> หลังจากนี้ก็สิเข้าที่พักครับทุกคน เข้าที่พักแล้วก็มื้อแลงก็สิพากันไปเบิ่งงาน เพราะว่าทางสวรรค์เพิ่นมีงานอิหยังนี่แหละ วันศุกร์อิหยังนี่แหละจำบ่ได้คือกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับทุกคน เขาว่าของกินหลาย เป็น คล้ายๆคนเดินบ้านเฮาก็ว่าได้ เดี๋ยวสิพาไปย่างชมจักหน่อยครับทุกคนไปเข้าที่พักกันครับ
ฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ผมพักที่เรือนพักเจริญไซครับ ราคา 250,000ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเงินไทยเบิ่งว่าเป็นจักบาทหม้องนี้เลย เพราะว่าตอนนี้เรทเงินมันลงครับบ่ได้หลายส่ำเก่าแล้ว ห้องแอร์ครับทุกคน ห้องแอร์มีน้ำอุ่น เดี๋ยวพาเบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำโอ้ยอย่างดีเลยครับ ห้องน้ำก็ถือว่ากว้างครับทุกคน มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครก มี อ่างล้างมือครบนี่ มีชักโครก น้ำอุ่นเป็นตัวใหญ่เลยบ่น้ำอุ่นแบบเครื่องน้อยครับผม ห้องกว้างสะอาดสะอาดครับทุกคน ดี มี Wi-Fi แห้งพร้อมอยู่นี่ ผมลองใส่เบิ่งแล้ว Wi-Fi ดีดี ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสิพักจักหน่อยอาบน้ำแล้วก็สิไป งาน สะหวันนะเขต สุขหรรษานี่แหละถ้าจำบ่ผิดครับทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาว่าของกินหลาย เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศครับ แล้วก็ไปหาของกินแลงนำจะได้เก็บเป็นคนนี้นะครับถ้าติดตามครับทุกคน ไป ผมกับลุงแม็กไปงานประมาณ 3 ทุ่มครับทุกคน คนเริ่มกลับแล้วแต่ว่าก็มีบางส่วนคือกันที่กำลังมาในงานครับ ผมยังไปพ้อสะดุดตาจับฉลากเอาเงินเบ้ยอย่างคักเลย แล้วก็ภายในงานครับส่วนมากสิมีแต่แนวอยู่แนวกินครับทุกคน เป็นคล้ายๆศูนย์รวมอาหารก็ว่าได้ครับทุกคน หลายซอกหลายซอยครับสำหรับโซนอาหารหรือว่าของกินเล่นครับทุกคน งานเพิ่นจัดตั้งแต่วันที่ 19 จนฮอด 23 ครับ มาเที่ยวมาชมได้ครับทุกคน ผมกับลุงแม็กก็พากันย่างกินของในงานนะครับทุกคนจนอิ่มพอดี แล้วก็ย่างไปพ้ออีกโซนหนึ่ง เป็นโซนชิลๆสบายๆครับ ฟังเพลงชิลๆเนาะพ้อกับ FC ลุงแม็กเข้าเบียร์ให้ผู้ละป๋อง โอ้ย ย่างเข้าไปลึกๆครับทุกคน เป็นโซนของเวทีใหญ่อุ้ยอย่างคักเลย งานเพิ่นก็สิมีปีละครั้งครับ 19 ฮอด 23 ครับ มาเที่ยวมาชมได้ ตื่นเช้ามาก็เดินทางไปตลาดสวรรค์ไช
สวัสดีเช้านี้ที่สวรรค์ไชครับทุกคนบรรยากาศยามเช้าๆครับ ตลาดเช้าคนหลายๆมื้อนี้เดี๋ยวสิพาย่างเข้าเบิ่งด้านในครับทุกคนลุงแม็กย่างเข้าไปก่อนล่ะ เดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศตลาดเช้าครับแล้วก็สิออกเดินทางต่อมื้อนี้จุดหมายปลายทางลุงแม็กว่าสิขึ้นไปทางจำพรครับทุกคน เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งกันเลยครับด้านหน้าครับบ่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังครับทุกคนก็สิมี ขายเป็ดขายไก่แล้วขายแพะ ขายหมูครับโซนด้านนอกเนาะเบิ่งเขากำลังขนลงพุ่นทั้งราคาครับทุกคน หิวไปก็มีพี่ไก่ มัดขาเป็นจุ่มไว้แนวนี้เลย พูด เอ้ย เอาลงกันทั้งรถครับทุกคนใส่เข่งในเข่งมีหมูก็มีทั้งพี่ แพะอยู่ข้างใน เอามาใหม่ๆครับโอ้ยอย่างคักเลย เดี๋ยวจะพายางกันเบิ่งในตลาดครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน พ่วงหมักใหญ่เลย ผัวกับเมียเราจะเอาไปขายทั้งผุนปิ้งไก่เซโน่ครับทุกคน
ไข่พ่อใหญ่ ฝนตก
บรรยากาศในตลาดครับทุกคนของอยู่ของขายหลายครับของธรรมศาสตร์เบิ่ง
โอ้ยขาดคือกัน
ไปหมดเลยกับพ่อ
กระปู
ไข่มดแดงครับอุ้ยกระปูเรา
แบบนี้ก็มีได้ผมบ่มักแบบนั้นมีหลายแบบ
คักๆเลย เงียบเงียบอยู่เรามาใส่บุนี่ แบบแกะกระดองแล้วก็มีครับทุกคน เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในสวรรณเขตก็ว่าได้ครับสำหรับ ตลาดนี้เบื้องคน เป็นตลาดที่ใหญ่แห้งคนก็หลายครับของขายหลายมีเบิดทุกอย่างทุกแนว คักตลาดนี่เดี๋ยวสิพายามมาเรื่อยๆครับทุกคน ว่ามีหยังแปลกๆแล้วก็ช่วงนี้สิมีอิหยังสำหรับของกินธรรมชาติเนาะแมงแคงครับทุกคนตัวใหญ่อุ้ยไปหมัก หลายอีหลีช่วงนี้แมงแคงเพิ่น แมงแคง
ได้
ไข่มดแดงเห็ด
อ้าวเขาอยู่
แล้วก็กินูนว่าช่วงนี้หลายตลาดเพิ่นแต่ว่ายังบ่เห็นอยู่กินูน เห็นแต่แมงแคง เขียดน้อยก็มี พี่ เอ้ย
ใส่มีหยังสิขายให้
เขียดน้อยกบครับ ไข่มดแดงหมูเนาะบักยางครับบักยางเหนียวปลาซิว
สมผักบัวแม่นละง่ำอีหยังนี่
ของธรรมศาสตร์ครับ ของไร่ของนาเหนียวนี่
ทุกละบ่ เอ้ย
โอ้หันไปแล้วคือไข่ตรงแหละ
กองเท่าไรลูก
ตรงแห้งครับไข่มดแดงเรา
มัดถาดนี่มา20,000กองนึงอ่ะอันนี้ซี่กองมาลูก
ตรงๆเลย กองหน่อยๆนี่กองละ 20,000 ครับทุกคน
อีหยังนอกจากไข่มดแดง
นี่เราแยกส่วนไว้อยู่นี่
ยังอีกนอกจากไข่มดแดง
20,000 20,000 นี่ก็แม่น ตรงๆเลย
นี่เสียด
บ่มีแม่แดงผสมจักโต
อันนี้ยังลูก
เราแยกมาอย่างดีครับทุกคน
ดอกแค่ไข่
กับ 20,000ก็ประมาณ30 บาทครับบ่แพง
น่ะใส่ถุงเบิดเลย
พอดี
ดอกแค่ใส่ถุงมาเลยลูก
บ่ราคาสูงปานใดครับทุกคน
มากับเขายาเก็บเองอยู่บ่ได้
ดอกแคครับทุกคน เก็บเอง
อ๋อนี่ไปเก็บเองอยู่ในเฮือน
มาขายเองสาวนักเรียนหน่อย ยายพามาหัดขายเพิ่นว่า
บ่เอามาไข่หมูแดงบ่กินบ่เก็บผัก
ดอกแค
เพิ่นอยู่ปอได้แหละ
จังได๋ไข่มดแดงนี่
พากันมารถเนี่ย
เท่าไหร่ล่ะนี่ เท่าไหร่นี่เบิดน่ะ
มารถโดยสารอีก
เท่าไหร่นี่
เท่าไหร่ลูก
20,000
20,000 มาขายเครื่องน้ำยายนี่มันม่วนอยู่
หมูแม็กซื้อซอยเพิ่น 4 กองกองละ
ม่วน
5,000ครับทุกคน ดอกแคของปลาก็มีครับทุกคน หนูแห้ง
ตัวใหญ่เอาไปก้อย
อันนี้
ตัวน้อยเอาไปปล่อย
เอียงอ้น อ้นตัวนี้
ก้นแม่น
เราหลอกนกคนอย่างดีเอ้ย ขาวดีเนาะเนื
อ้นก็พอมีนะครับบางมือห้มูก็พอมี
อมันขาวดีดีครับทุกคน
แล้วแต่มือแต่ว่าไม่นี่มีทุกมือ
ตัวบักใหญ่เลย มีแน่บักขามปอกหาเราแมงดาครับเนี่ย
ตอนนี้ใส่บักขามมาก
ของป่าของธรรมชาติหานแม่เราคักอีหลี
บ่ตัวนี้ ตัวน้อยๆ
ป่นทุกคนเรียบร้อย ไข่มดแดงก็มี
เอาแม่อ้นตัวเท่าไหร่แม่อ้น
ตัวละ
300,000เอาเห็ดให้
โอ้ตัวละ350,000ครับทุกคนหรือว่า
แค่นี้กัดมือ
ไปกินใส่จักบาท 350,000ก็500ครับทุกคนโธ่500ครับทุกคนอ้น
เดี๋ยวโตแล้ว
ทุกคนเรียบร้อยคั่วเรียบร้อย ไผมักครับมาเบิ่งได้มาคนแห่งหลายครับทุกคนตอนนี้ประมาณ 9:30แล้วแต่ว่า คนยังหลายอยู่เลย
เราก็มาสู่
ของขายหลายคักอีหลีตลาดสวรรค์ไช
รุ่นใหญ่แล้วรุ่นใหญ่สายการบินใหญ่
สนั่นพันเผินเลยคน
สายการบินห่วง ไก่กับมีกัน ออมไก่ออมไก่มัก รุ่นใหญ่เอารุ่นใหญ่
เอ๊ะ
ไก่ง่วง
พูดนะเจดองแกนางครับของธรรมศาสตร์ไผมักแกง
เนื้อมันจะแซ่บ
น้ำหมอกน้ำใหม่โอ้ย สวยเลยแต่คนยังหลายอยู่เนาะ <coughs> เขียดกันทุกคน กำลังหมักใหญ่เลย ผักหวานหน่อไม้หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ใหม่ๆครับ แมงจักจั่นก็มีพุ่นน่ะอุ้ยไข่มดแดง
ไหนแม่เทา
คัก
สองอัน
อิหยังล่ะข้าวโพด
ต้มมาได้แม่
ต้มครับทุกคน อันละ
ยังอุ่นๆอยู่บ่
10,000
จ้าว่ะเราบอกม่วน
ปิ้งนกกระทาครับทุกคน
แม่พามาแต่จักโมง
มีทั้งแบบปิ้งแล้วก็แบบบ่ปิ้ง มีไข่มันพร้อมพุ่น
5 โมงพาเมื่อเดี๋ยวบัด
ที่ร้านเก่าครับร้านขนมหวานเด้ขนมโบราณเด้
11 โมง บัดนี้เฮามาขายซอยแม่
ที่ว่าเคยซื้อนำเพิ่นซุเทื่อที่มาตลาด
แม่ขอเงินไปโรงเรียนมาจากพัน
สวรรค์ไช เป็นขนม
9,000
ข้าวก่ำใส่กับ น้ำตาล แล้วก็ ใส่บักพร้าวแล้วก็โรยเงือ
เป็นเท่าไหร่ละเอีย
โรยงา
อ้าว
สิเป็นมันหวานมันๆครับทุกคนนี่แบบนี้เลย
ไปดี ไปดี
แล้วก็โรย งา
ใจเด้อ
นี่ แล้วก็โรยน้ำตาลครับทุกคน
FC นะครับตัวงามหุ่นใหญ่ๆนะ
เรียบร้อย โปะด้วยบักพร้าว
บอกมาตรฐาน
เคยกินแล้วครับมันสิเป็นหวานๆมันๆเนาะ
คนไปอยู่ไทยมาอุดมสมบูรณ์
แซ่บอยู่
เนี่ย
ก็สิประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับบรรยากาศตลาดสวรรค์ไชครับของขายหลายของธรรมชาติหลายครับมาเที่ยวมาชมได้ครับทุกคนหลังจากนี้ผมกับลุงแม็กก็สิเดินทางต่อครับทุกคนอย่าเพิ่งกดนี้ไปไสถ้าติดตามครับทุกคนไปครับทุกคนเดินทาง ขี่ออกจากตลาดมาบ่ไกลปานใดครับทุกคนมาพ้อกับหมู่บ้านหนึ่งผมจำชื่อหมู่บ้านบ่ได้ ขายบักแคนตาลูปสุดเส้นเลยอย่างคักเลยครับทุกคนขายแนวเดียวเลยคือแคนตาลูปขี่ไปเรื่อยจะไปเห็นกับตลาดข้างทางครับทุกคนก็เลยพากันแวะออกจากตลาดมาครับทุกคนมาฮอดบ้านซอกหวาง หม่องเก่าหม่องเดิมแต่บ่ฮู้ว่าช่วงนี้เพิ่นมีหยังขาย
กูถังไว้พี่น้องเขาเนี่ย
ผู้ทางพร้อมบ่
กูถังไว้ขนมให้ร้านหน่อย
เอาล่ะ ขนม เอ้า เอาอยู่บ่ผู้ใหญ่ <laughs> ครับ มีแต่หน่อไม้บ่เอื้อยช่วงนี้ เอาผู้ใหญ่ก็เอา
อุ้ยขอบมุกขอบใจเด้อละบ่าวเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
เอา โอ้ซะพอได้ถ่วง ปากเราคือแตกแฮง <laughs> อ่ะแม่
เนี่ย
ใจเด้อ
ปากแตกแห้งเลยยัง
เดี๋ยวเอาคู่ให้ข้าวหนึ่ง ผู้ละคู่ครับทุกคน
เป็นยังเหรอ
คู่ เอาผู้ละคู่
เดี๋ยวนี่คือสีบ่คือกัน
สีคือกันจักอัน
เดี๋ยว ขอบคุณสารพัดพลาสติกนะครับ
อัน
อ้ายไส้พี่น้องสารพัดพลาสติก
ตะกี้หม้องนี้เพิ่นสิขายของธรรมชาติครับทุกคนของตามฤดู
มอบผู้ถังตาง
หลายหม้องนี้
เอามาให้พี่น้องฟังเล่า
แต่ว่า ช่วงนี้มันแห้งมันแล้งหลายแล้วว่ะอิหยังนี่
หิวน้ำไอ้งัวไอ้กล้วยทีนี้ก็บ่
ตัวอิหยังนี่วะเอื้อยตัวหยังนี่เอื้อย
หลายใจ
แบ้บ่ เอ้าคือเป็นแนวนี้ โอ้นึกว่ามันแบ้ คือท้องใหญ่ๆนึกว่าแต่อันอิหยังนะคล้ายๆกวางอะนะเห็นหลังมัน แบ้ผู้กับแบ้แม่พู้นแบ้ผู้ขาวยาว
ตักน้ำตักใน
แดดดีดีครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ30องศาครับ ค่อนข้างที่จะร้อนเลย จุดหมายปลายทางก็คือเมืองจำพร ไปหาเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายโดนแล้วเมืองจำพรเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศครับทุกคน เราทุกคนเดินทางต่อเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในการเดินทางไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ผมลุงแม็กเดินทางมาฮอดบ้านถาดโพนครับหรือว่าเส้นไปถาดโพนหม้องนี้เป็นตลาดนัดครับทุกคนคลาสสิกแฮงเบิ่งเอ้ยเป็นตลาดนัดวันเสาร์ครับทุกคนมีทุกวันเสาร์
มันได้เข้าบัตร
บ้านนาคำบ่โอ้ตลาดบ้านนาคำเป็นตลาดนัดครับทุกคนทางไปถาดโพนที่ว่าเคยไปเที่ยวที่แล้ว เป็นตลาดค่อนข้างที่ใหญ่เลยเดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งจักหน่อยครับผม แล้วก็สิลงไปทางพุ่นละ
ตลาดนัด
ทางตลาดข้างทางที่ว่ามีสัตว์ป่าปล่อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งตลาดนี้จักก่อนจักหน่อย
เปิดกิจการ
ของขายหลายอยู่ครับทุกคน
บ้านหนาวมันนี่ฮ้อนแล้วครับใส่พูดพ่อ
ขายทุกวันเสาร์
หน้าค่ำขาด
เบิ่งตลาดเพิ่นเอ้ยหลังคาใหม่เป็นซุ้มใหม่ครับทุกคน
ตลาดนัดวันเสาร์
ตลาดเพิ่นก็สิมีวันเสาร์กับวันอังคารครับทุกคนเป็นตลาดนัดเนาะ
ขายหยัง ขายเบิดแล้วก็ซื้อเมื่อ
ไม่ยังไงนี่
หนักเมื่อคือเก่า
โอ้หาบก็มี ของขายก็จะเป็นกับข้าวกับน้ำเนี่ยครับคนแล้วก็พวกเสื้อผ้าเนาะฟังพุ่น
ตลาดนัดเด้อครับ
ของขายหลากหลายครับพาแวะเบิ่งจักหน่อยครับทุกคน
ใจมาซื้อ
ก่อนออกเดินทางต่อ
เบิ่งแนวขาย
ไข่มดแดง
ตั้งใจว่าเบิ่งผู้สาว
ไส้กรอก
ใหญ่แล้วว่าอ้าว แนวขายบ้าน
ขนมยังบ่แน่ครับทุกคนหลากหลายครับ
มาจากไกลอยู่แล้ว
แม่ค้านั่งจะคอจะแค่อยู่พุ่น
ไข่หมด
โอ้ของแม่เราคือคักแท้
จานละ 20
สาวพันเด้อ
คือหลายแท้แม่
บักยางก็มีแหละ
หลายบ่เทิงนี่
ยางติดปากดีขนาด
ห้างมันก็บ่อยากมีไปใด
ซ่องในลูกค้ามาได้หลาย
อันนี้แม่ซื้อมาบ่หรือว่าหาเอง
จักหน่อย
ซื้อนำแล้วก็
หาเองพร้อมโอ้ยหลายแฮะ
จักหน่อยว่า หน่อยสำในเนาะบัด
พี่ก็มี
ประมาณ 3 โมงปลายแหละ
ตัวนี้ตรงๆเลยตัวนี้
มีทุกสีบักเพชร
ไข่มดแดง
ไปอันที่เห็น
เป็นตลาดนัดจ้ะครับคนแต่ว่ามีแต่ชาวบ้านนำหมู่นี้แหละมาขายเองเขานะ หลายคือกัน
โพดตลาดนัดวัน
ชาวบ้านเพิ่นแม่นเบิดเลยแถบพี่
เรามีหมี่ มีกัน
อิหยังกันนี่ขนม
เรามีลูก
สนั่นพันผืนของขายก็หลายครับทุกคน
ไข่มดแดง
มีเบิดซุอย่างซุแนวคือกัน
นี่หยังนี่
นี่ ลูกชิ้น ไข่มดแดง
สั่งไง
บักมี่ มีอยู่ครับทุกคนเขียดก็มี
สั่งไง
เขียดตัวนี้ เขียด อันนี้คืออันยังไง แมงสางอ๋อแมงสาง
สบาย
แมงสาบ ผักนางอ่างหญ้ากระปอกกระปุ่นบักมี่ครับทุกคน แบบเป็นสุดก็มี กระปุ่น
เฮ็ดอยู่บ่
ของอยู่ของขายธรรมศาสตร์หลายครับ ตลาด ยังหมู่นี่ลืมซื้อล่ะ <laughs> ทางไปอันพระธาตุโพนครับทุกคน
เลี้ยงไง ขายจังได
จักจันครับทุกคน ถุงบักใหญ่เลย100โต80,000หรือว่าตีเป็นเงินไทย120ทุกคน
หน้าตาคุ้นๆมันเป็นของลาวดอก
เบิ่ง
ถามมาจาก
อีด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 อยู่ หลายครับ
ถามมา
จักจันจักจัน ประมาณนี้ครับทุกคน แวะถ่ายเบิ่งน้อยหนึงแล้วก็สะดวกเดินทางครับเดี๋ยว EP หน้า สิพาไปถ่าย ตลาดข้างทางตลาดของปลาเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็สิฝากกับเพียงแค่นี้ก่อนครับทุกคนจะได้กับฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ